ปู่เตรียม จักรยานนะคะออกมาไว้ให้หลานชายวันนี้ลูกชายจะต้องขึ้นรถไปตั้งแต่เช้าสวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม นะคะวันนี้เจ็ดโมงเช้าเนาะตอนนี้หกโมงสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวเจ็ดโมงก็ออกปู่ได้เอาจักรยาน ออกมาให้ หลานชายแล้วนะคะเพราะว่าเจ็ดโมงหลานชายจะต้องขับรถไปหาพี่สาวจริงๆแล้วบอกให้ไปนอนบ้านพี่สาวไม่ยอมไปนะคะ อ่าก็เลย ให้ออกถีบรถไปหาพี่สาวก่อนเพราะว่าแต่เช้าวันนี้ปู่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวต้องออกพร้อมยายจ๋าขึ้นรถเมล์ไปด้วยกันนะคะไปเช็คหัวใจเนาะ อ่าต้องบริการตัวเองนะคะแกบอกไม่เป็นไรฉันไปรถอ่า เมล์ได้ลูกชายไปทำงานแต่เช้าเพื่อที่จะหยุดเร็ว มารอรับลูกนะคะวันนี้สามียายจ๋าก็ออกแต่เช้าเลย ดูแต่เขาเป็นคนที่ถ้าทำอะไรเหมือนคล้ายๆว่า คอยจะ panic คือคอยจะเครียดนะคะปู่บอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องห่วงอยู่ไป relax เลยนะอืมไม่รู้เช็คหัวใจวันนี้เขาจะใช้ยานอนหลับหรืออะไรหรือเปล่าเนาะเราก็ถามว่าทำไมไม่นัดลูกสาวให้พาไปล่ะ เขาบอกไม่เป็นไรฉันไปได้เออสมมติว่าเขาให้นอนห้าหกชั่วโมงหมดฤทธิ์ยาเดี๋ยวฉันก็กลับเองพะนะนี่แหละนะคะคือนิสัยฝรั่ง และลูกๆเขาก็รู้นะว่าวันนี้ พ่อเขาจะต้องไป เช็คหัวใจไปตรวจหัวใจเนาะคงคงเขาก็คงคิดแหละว่าไม่เป็นไร นะเขาไม่มาใส่ใจหรอกนะคะพี่น้องขาบ้านนี้ถ้าไหวทำได้อืมชีวิตใครชีวิตมันครอบครัวใครครอบครัวมันนะ <laughs> เออสามีก็ไปทำงานแล้วเนาะอากาศตอนเช้าหกโมงกว่านี่สุดยอดเลยสดชื่นมากๆปะ ตามไปทำงานนะคะเอาบรรยากาศยุ่งๆยามเช้าเนาะมาฝากเมื่อคืนนี้ยาดาก็ แม่มารับเอาสี่ทุ่มหลับอุ้มไปนะคะเพราะว่าแม่ไม่อยากลุกมาตอนเช้าแต่เย็นนี้ยาดาก็จะมานอนที่นี่เนาะ นี่แหละจ้าชีวิตในต่างแดนร่วมด้วยช่วยกันลูกสาวก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอืมลูกชายก็เริ่มจะโต อีกสองปีเข้าโรงเรียนก็ไปโรงเรียนกับ พร้อมยายจ๋าขึ้นรถเมล์เนาะเข้าเมืองทีนี้ก็เหลือยาดาแล้วก็จะมาแปลนกันไปนะคะคิดไว้ล่วงหน้าเนาะค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นตอนถ้าเราคิดมาก มันก็จะทุกข์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็มีทางออกนะคะพี่น้องคะ สวัสดีครับน้องไอซ์ อ่าน้องไอซ์วันนี้น้องไอซ์ออกแต่เช้าคานาซุสะ
Ja.
อ่าไปเออฮะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งลูกปะ กินนมไหมยัง
Genau.
กินแล้วขนมปังหมดยัง หุงข้าวไว้น่ะตอนเย็นเผื่อปู่ อ่าเอ่อป๊าป๊าเนาะกลับมา อ่า
Maar dus volgende,
ทำอะไรให้ลูกกิน
maar dus volgende uur, Ik naar zus gaan.
Ja, oké, de kan uh, samen met mama, ja. เจ็ดโมงออกบ้านแล้วนะคะ วันนี้ออกเร็วหน่อยนึงเนาะ Alle dag jongen ไปเลย ไปแล้วยาดา จริงๆแล้วมักซิมเขาโตพอแล้วที่ดูแลตัวเองเนาะแต่ทีเนี้ยวันนี้ทำไมให้ออกเร็วเพราะจะไม่มีคนล็อกบ้านนะคะประตูบ้านเรา วัดดูเนี่ย อ่าเลย อายาลืมเสื้อไอ้ก้ามเสื้อกั๊กสีนะพี่น้องคะ <laughs> จักรยานของพี่พลอยนะเนี่ยลูกชายไม่เคยได้จักรยานใหม่นะ <laughs> ของพี่พลอยเลยเนี่ยอืมลืมเสื้อสี ลืมเสื้อสีนะฮะ ปัญหาของเราก็คือมียาดาเจ้าตัวเล็กเนาะ อ่ะเดสนาฟะ อ่าจักรยานได้ลัดไว้เอาไว้บ้านสุดอ่ะลูกลาตเมสุดเดสนาฟันสตัปเปอร์ โอเค อ่าโอเคลืมไปว่าเย็นต้องเดินกลับเองสุดทำงานรอบบ่าย ลูกสาวทำงานรอบบ่ายอะไรบายบาย ได้ อ่าเย็นก็จูงแขนน้องกลับมานะคะคุณครูเขาก็จะมาส่งถึงข้างล่างเนาะตรงสวนที่ยายจ๋าถ่ายบ่อยๆฟากด้านโน้นนะคะก็เดินข้ามมาทางนี้เองเนาะสองน้าหลาน เดินมากับสายนักเรียนอืมหลายคนนะคะ ปะทำงานโอป้ายังไม่ออกมาโอป้า กลมเอิร์ธ <laughs> มาแล้ว
Wat is?
อ่ะเดี๋ยวกลมไปค่ะปุตเรกอะ
En dat ding moet dan niet meedoen. Binnen.
นี่อีกเนมาเมโอ้ยเขาบอกว่าแกมาล่าของพวกนั้นไม่เอาไปเก็บหรอวะสัน <laughs> คนแก่เนาะ <laughs> มาแล้ว ปะขึ้นรถเมล์นะคะนึกถึงเนาะ อ่าวันนี้เขาบอกว่าเขาไปเช็คหัวใจเพราะว่าไปฟังผลแล้วก็เช็คหัวใจแล้วก็ อ่าเช็คลำไส้ของแกนะคะเป็นวันนัสอัพสปาร์ก เนาะอุ้ยลืมไม้เท้า <laughs> ลืมไม้เท้า ชีวิตต่างแดนนะคะถ้าทำได้เนี่ย จริงๆลูกๆทุกคนก็รู้นะวันนี้แกจะต้องไป โรงพยาบาลแต่เขาก็ พ่อแม่แข็งแรงไปเองได้นะคะไม่มีการลางานกันเลยนะ อ่ายายจ๋าเคยพูดกับสามีเหมือนกันว่าทำไมไม่ปัก วันหยุดลางานเพื่อที่จะพาเขาไปหาหมอแต่ว่านัดนี้นัดนี้น้องสาวคนเล็กเป็นคน นัดให้นะคะ Gewoon pakken niet te veel duwen นะ
Nee, nee.
<laughs> ไปขึ้นรถเมล์กับลูกสะใภ้พี่น้องค่ะ
Dat is maar de steun.
อ่า Opa weg vakantie vandaag
Ja, vakantie.
<laughs> ดูดอกไม้ข้างบ้านสวยงามพี่น้องคะ สดชื่น เนาะตื่นแต่เช้าเดินเล่นยามเช้าเนี่ยช่วงหน้าร้อนอ่ะจะสดชื่นมากๆนะ ปะปู่ไปแล้ว <laughs> ดู <laughs> ไปขึ้นรถเมล์กันค่ะ เล่าถึงเนาะชีวิตคนแก่ทางเมืองไทยนะคะ อ่าอย่างน้อยเนาะถึงเวลา นัดหมอเนี่ยเรายังมีลูกหลานพาไปนะคะเหมือนเหมือนแม่โอเคเขาเพราะว่าเขาเดินทางเองไม่ได้แต่เจ้านี้ <laughs> ต้องขึ้นรถเมล์ เห็นแล้วแต่เมื่อก่อนนะคะแกไปล้างลำไส้คนเดียว ลูกๆรู้ทุกคนแหละเป็นวันหยุดแต่เขาบอกว่าอู้ไม่เป็นไร ฉันไปเองได้ไม่จำเป็นเธอก็ทำงานกันเถอะ เสร็จแล้วล้างลำไส้เขาต้องใช้ยาสลบ อ่าลูกสะใภ้อยู่บ้านนะคะวันนั้น แกกลับมาเดินเข้าบ้านหน้าซีดเผือก ไอ้เราบอกสามีว่าที่รักครั้งหน้าไปกับป้าได้ไหม สงสารแกเออไม่งั้นก็เอาแกแกไปเองหรือนัดเวลาออกมาเอาแกส่งบ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้วันนี้เขาก็คุยแล้วล่ะ แต่เจ้านี้บอกไม่เป็นไร เธอทำงานเธอไปเถอะ นะ แต่จริงๆแล้วมันต้องวางแผนตั้งแต่ก่อนแล้วที่จะ อ่าไปใช่ไหมวางแผนแล้วตั้งแต่เขานัดเนาะว่า ไอ้วันนี้เป็นวันหยุดแต่ก็ ฝรั่งพอพ่อบอกว่าไม่เป็นไรฉันดูแลตัวเองได้ เขาก็จะปล่อยเลยนะคะพี่น้องขา <laughs> เขาก็จะปล่อยเลย <laughs> คนหล่อ <laughs> แต่นางก็บอกว่าวันนี้อาจจะได้ล้างลำไส้ด้วยล้างลำไส้นี่ก็ต้องได้ใส่ยาสลบนะเพราะว่าเขาจะใช้สายสายเนาะ มันจะเป็นปีละสองครั้ง ปีละสองครั้งนะคะสำหรับล้างลำไส้แกเพราะว่าแก ถ่ายปกติไม่ได้แล้วเนาะแกก็ถ่ายไอ้ถุงปัสสาวะข้างๆไหลออกตลอดเวลา นี่แหละคือชีวิตมีคนแก่มีเด็กนะ อ่าเราฟิกอะไรตายตัวไม่ได้ทุกครั้งที่เกิดปัญหายายจ๋ามองว่าเออเนาะ มันจะทำให้เรามีทางออกคนเราเนี่ยมันมีทางออกอยู่แล้วทางออกเสมอนะคะถึงแม้เริ่มต้นมันจะตะขุกตะขักห่วง เนาะ เหมือนห่วงเด็กๆอย่างเงี้ย ห่วงลูกชายอย่างเงี้ยที่ว่าจะต้องเดินทาง คนเดียวปู่แกก็ปานิกนะคะแกก็คือ ห่วงหลานนะกลัวยาดาวิ่งหนีน้อง อ่ากลัวไม่ รถกลัวลานะคะเพราะยาดาเป็นคนที่ ไม่ค่อยนิ่ง <laughs> เนาะแต่สุดท้ายพอเห็นหลาน ไปมาเองได้แกก็อุ่นใจแกก็เริ่มนิ่งลงเยอะเพราะว่าหมอสั่งเลยว่า ไม่ให้ทำอะไรแล้วคนที่นี่นะ เชื่อหมอมากนะคะพี่น้องคะ ไอเราพูดแบมแบมนี้ไม่ต้องฟังเลย แต่ถ้าหมอบอกนี่ เขาเชื่อสุดๆแม้กระทั่งสามียายจ๋านะนี่คือนิสัยของฝรั่ง นะคะ นกนี่โกมมองว่ารถเมล์มาหรือยัง นั่นคือความจริงเนาะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ปู่ก็ ทำงานไม่ได้ล้างถ้วยล้างชามไม่ได้ <laughs> หมอสั่งเราก็เลยบอกว่าแต่ว่าไปกาแฟได้นะพี่น้องค่ะ ยายจ๋าบอกเอ้าก็ทำนิดๆหน่อยๆออกกำลังกายไปด้วย no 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 ถ้าเห็นเขาเห็นว่าฉันทำงานนี่ไม่ได้เลยนะวันนะ <laughs> ยิ่งกว่าพ่อกับแม่นะคะหมอที่นี่ เออแต่กับหลานก็เหมือนกันเนาะแกก็พยายามปล่อยวางได้สุดๆเราก็หายห่วงหนึ่งเราก็ฝึกให้ลูกเราเข้มแข็งขึ้นสองเราก็เห็นว่า ลูกสาวเรา ใส่ใจใช้เวลาวิ่งหาน้องหาลูกตัวเองมากขึ้นกับเมื่อก่อนที่ปล่อยวางให้ปู่ดูแลนะคะ สามตัวยายจ๋าเองวันหยุดหรือวันอะไรเราก็ลุกขึ้นมาทำเองเพราะเมื่อก่อนปู่แข็งแรงเราก็ทิ้งให้ปู่เช่นกันเออบอกตรงๆนะ อืม เนาะทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี ถึงแม้เราจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ได้เห็นก็คือหนึ่งลูกเนาะ เขาก็โตขึ้นเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะพี่น้องขา เห็นไหมชีวิตอืมมันมีปัญหาตลอดนะ เดี๋ยวมันก็เขาเรียกว่า คิดไปวันๆแก้ไปวันๆ อ่าอย่าคิดเยอะถ้าคิดเยอะนั่นคือ มันจะทำให้เราทุกข์ใจเปล่าๆจริงๆมาถึง ท่ารถเมล์แล้ว <laughs> Wacht voor bus. <laughs> อ่ะป้าป้า have a card for free อ่ะแก๊กนะเจ๊ เนี่ยปู่มีบัตรรถเมล์ฟรีนะคะพี่น้องคะ มายัง โอเคเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะบรรยากาศยามเช้าวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสาม วันจันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาปู่ไปหาหมอ control สุขภาพนะคะแล้วก็ เช็คหัวใจอาจจะล้างลำไส้ด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูกันสภาพตอนเย็นกลับมาเป็นยังไงนะคะว่าจะอ่อนเพลียขนาดไหน <laughs> บ๊ายบายป้า